สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำมันทอดกันครับวันนี้เราจะใช้เป็นมันเทศแครอทนะครับตัวแป้งสูตรนี้ฟูกรอบเนื้อเบาหวานมันกำลังดีแล้วก็มีความหอมของงาขาวแล้วก็งาดำที่เราใส่เข้าไปด้วยนะครับแป้งสูตรนี้เพื่อนๆสามารถไปชุบกล้วยทอดชุบเผือกทอดได้หมดเลยนะครับรับรองว่าอร่อยถูกใจเพื่อนๆแน่นอนครับใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริมอยู่เพื่อนๆสามารถนำไปชุบกล้วยทอดชุบมันทอดขายได้เลยครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นมันเทศวันนี้เราใช้เป็นมันแครอท1กิโลกรัมครับต่อไปเป็นแป้งทอดกรอบ150กรัมแป้งข้าวเจ้า150กรัมแป้งสาลีอเนกประสงค์90กรัมน้ำเปล่าเย็นจัด200กรัมน้ำปูนใส100กรัมกะทิ250กรัม น้ำตาลทราย200กรัม เกลือครึ่งช้อนชาผงฟู1ช้อนชา งาขาว1ช้อนโต๊ะงาดำ1ช้อนโต๊ะแล้วก็มะพร้าวขูด200กรัมครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ daddy ฝากไว้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ ขั้นแรกเรามาทำแป้งสำหรับชุบมันกันก่อนนะครับอย่างแรกเราใส่แป้งทอดกรอบลงไปตามด้วยแป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์ครับจากนั้นเราก็ใส่ผงฟูแล้วก็เกลือสุดท้ายก็เป็นน้ำตาลทรายครับเสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมของของแห้งให้เข้ากันก่อนครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็เติมน้ำปูนใสลงไปครับเสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็เติมน้ำเปล่าเย็นจัดลงไปครับ แล้วก็คนต่อไปเรื่อยๆจนส่วนผสมเข้ากันครับ พอส่วนผสมเริ่มเข้ากันแล้วเราก็ทยอยเติมน้ำกะทิลงไปครับ และนี่จะแบ่งใส่ทีละครึ่งนะครับจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็เติมส่วนที่เหลือลงไปครับ แล้วก็คนต่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ พอน้ำแป้งเข้ากันดีแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็เติมงาขาวแล้วก็งาดำเพิ่มความหอมครับ เสร็จแล้วเราก็เติมมะพร้าวขูดลงไปครับ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ เราก็จะได้แป้งสำหรับชุบมันทอดกล้วยทอดแล้วครับ daddy จะพักแป้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีเพื่อให้แป้งมันเซ็ตตัวนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาเตรียมมันเทศกันนะครับวันนี้ daddy ใช้เป็นมันแครอทนะครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความชอบเลยนะครับ เราก็ตัดหัวตัดท้ายออกจากนั้นเราก็ปอกเปลือกให้เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเราก็ไปล้างทำความสะอาดก่อนที่เราจะนำมาหั่นเป็นชิ้นครับ ตัวแป้งสูตรนี้เพื่อนๆสามารถนำไปชุบมันทอดเผือกทอดกล้วยทอดได้หมดเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำมันเทศมาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำครับ เพื่อนๆจะหั่นชิ้นเล็กก็ได้ชิ้นใหญ่ก็ได้นะครับแต่เวลาเราทอดเนี่ยเราควรจะใส่ชิ้นที่ใกล้เคียงกันลงไปทอดพร้อมๆกันนะครับจะได้สุกพร้อมๆกันครับ แต่ดีก็จะหั่นทั้งชิ้นเล็กทั้งชิ้นใหญ่เลยนะครับ พอเราหั่นมันเสร็จแป้งของเราก็ขึ้นฟูพร้อมจะชุบทอดได้เลยครับ เราก็นำมันใส่ลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับตัวแป้งก็จะเคลือบมันพอดีประมาณนี้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็นำกระทะใส่น้ำมันให้เยอะสักนิดนึงนะครับกะว่าให้มันเนี่ยสามารถลอยขึ้นมาได้ครับ จากนั้นเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับพอน้ำมันร้อนแล้วเราเบาเป็นไฟกลางๆจากนั้นเราก็ใส่มันลงไปทอดเลยครับ พอใส่มันลงไปแล้วเราปล่อยให้แป้งมันเซ็ตตัวสักครู่หนึ่งนะครับจากนั้นเราค่อยๆเขี่ยแป้งให้หลุดออกจากกระทะครับ เสร็จแล้วเราก็ทอดไฟกลางๆกลับไปกลับมาให้แป้งเหลืองกรอบทั้งสองด้านครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราเร่งเป็นไฟแรงเลยนะครับตัวแป้งจะได้กรอบแล้วก็ไม่อมน้ำมันครับ จากนั้นเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ เดี๋ยวตัวแป้งเนี่ยมันจะมากรอบด้านนอกนะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเราตั้งน้ำมันให้ร้อนพอน้ำมันร้อนแล้วเราเบาเป็นไฟกลางจากนั้นเราก็ใส่มันลงไปทอดเลยครับ เวลา daddy ใส่เราก็จะใส่มันชิ้นที่มีขนาดใกล้ๆเคียงกันนะครับตัวมันจะได้สุกพร้อมๆกันครับ พอใส่ไปแล้วเราปล่อยให้แป้งมันเซ็ตตัวสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเราค่อยๆเขี่ยให้หลุดออกจากกระทะครับ จากนั้นเราก็ทอดกลับไปกลับมาให้มันในเหลืองกรอบทั้งสองด้านเลยครับ พอเหลืองกรอบแล้วขั้นตอนสุดท้ายเราเร่งเป็นไฟแรงนะครับตัวมันจะได้กรอบนานแล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วยครับ เสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันมาพักไว้บนกระดาษซับมันได้เลยครับ พอแป้งคลายความร้อนแล้วตัวแป้งก็จะกรอบทั้งชิ้นแบบนี้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูมันเทศทอดครับ ตัวแป้งสูตรนี้เพื่อนๆสามารถไปชุบกล้วยชุบเผือกชุบมันทอดได้หมดเลยนะครับตัวแป้งจะมีความเบาฟูกรอบรสชาติหวานมันกำลังดีแล้วก็มีความหอมของงาขาวงาดำแล้วก็มะพร้าวขูดด้วยนะครับใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริมอยู่เพื่อนๆสามารถนำเมนูนี้ไปทำขายได้เลยครับรับรองว่าใครได้กินเนี่ยจะต้องติดใจแน่นอนครับเพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับเพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ